วันนี้ก็พามาชมบรรยากาศการเปิดร้านใหม่ค่ะ ของโตเกียวพลาซ่านะคะ by ตาตาคุงค่ะ ซึ่งตรงนี้นะคะก็จะเป็นสาขาหทัยราษฎร์ค่ะ วันนี้ Tcat ก็มาร่วมสังเกตการณ์ค่ะ เพราะว่าต้องมาดูแลระบบกล้องวงจรปิด ซึ่งก็จะมีทีมงานช่างกล้องวงจรปิดนะคะ คอยดูแลตามจุดที่เราติดตั้งไว้ค่ะทุกคน นี่ก็เป็นบรรยากาศในการเปิดร้านใหม่ค่ะ ไปชมบรรยากาศกันเลยค่ะทุกคน
เอาชีวภาพเหรอ
นี่ก็เป็นบรรยากาศภายในค่ะ ซึ่งวันนี้นะคะ Tcat กล้องวงจรปิดก็ได้มาดูแลระบบกล้องวงจรปิดให้ทางร้านค่ะ ซึ่งได้รับความไว้วางใจนะคะ ให้มาดูแลระบบกล้องวงจรปิดค่ะ นี่ก็จะเป็นข้อดีนะคะในการติดตั้งกล้องวงจรปิด ในกรณีที่เป็นร้านค้าหรือว่าโกดังอะไรต่างๆนะคะ ทุกคน เอาไว้บันทึกเหตุการณ์ที่ไม่คาดฝันค่ะ อันนี้ก็ไว้บันทึกเหตุการณ์เปิดร้านใหม่ค่ะทุกคน ซึ่งตรงนี้นะคะก็จะเป็นโตเกียวพลาซ่านะคะ สาขาหทัยราษฎร์เนาะ สินค้ามือสองญี่ปุ่นมากมายเลยค่ะ นี่ก็เป็นบรรยากาศภายในนะคะ ซึ่งเราก็ได้มาร่วมสังเกตการณ์นะคะ เพราะว่าเราก็จะมาคอยดูแลระบบกล้องวงจรปิดที่เราติดตั้งไว้ค่ะทุกคน นี่ก็เป็นบรรยากาศเก็บมาฝากทุกคนค่ะ และนี่ก็เป็นอีกหนึ่งความไว้วางใจนะคะ ที่ลูกค้ามอบให้กับบริษัทธนวัฒน์ คอมมูนิเคชันแอนด์เทรดดิ้งนะคะ โดยภายในนะคะก็จะมีสินค้ามากมายหลากหลายรายการเลยค่ะทุกคน ไม่ว่าจะเป็นเครื่องใช้ไฟฟ้ารถจักรยานนะคะ ถ้วยจานเครื่องครัว แก้วไวน์อะไรต่างๆเนาะ แล้วก็เป็นตุ๊กตากีตาร์นะคะ อุปกรณ์ต่างๆ มีเยอะมากมายเลยค่ะทุกคน นี่ก็เป็นบรรยากาศในการจับจ่ายใช้สอยกันค่ะทุกคนหลังจากเปิดร้านนะคะ เดี๋ยวเราไปชมบรรยากาศต่อกันเลยค่ะ
รถเข็นตะกร้านะคะมีไว้บริการอยู่ตะกร้าหน้านะคะ ตอนนี้รถเข็นยังมีนะคะลูกค้าค่ะรถเข็นยังมีอยู่นะคะ รถเข็นยังมีอยู่นะคะ ยังเอาได้อยู่นะคะ สินค้าในตู้นะคะโปรดใช้ความระมัดระวังนะคะ ลูกค้าค่ะสินค้าในตู้นะคะโปรดใช้ความ ลูกค้า สำหรับ
ขอบคุณความไว้วางใจนะคะจากโตเกียวพลาซ่า by ตาตาคุงนะคะ ที่ให้โอกาส Tcat นะคะ มาดูแลระบบกล้องวงจรปิดวันนี้ค่ะ เลยได้เก็บเกี่ยวบรรยากาศมาฝากทุกคนจ้า